ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีเดินทางนะครับไปหาปู ครูบาวัดป่านะครับ หาครูบาวัดป่าหนองคายนะครับเนาะ ครับเซียนนาดีก็จะไปเปิดดวงนะครับเปิดโชคเปิดดวง ไปอาบน้ำมนต์นะครับน้ำครูบา ครับ ครับขณะนี้กำลังสิฮอดสิถึงนะครับเนาะเซียนนาดีก็ เดินทางมานะครับ สิฮอดสิถึงแล้วนะครับใกล้จะเข้าไป ทางแวกกับวัดป่าแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องสนใจนะครับอยากเปิดโชคเปิดดวงก็ ส่งรายชื่อเข้ามาหาเซียนนาดีได้เด้อครับเด้อ ครับเวลาเซียนนาดีขึ้นไปนะครับหาครูบาก็จะ ส่งรายชื่อไปให้ครูบาเพิ่นสวดให้นะครับเนาะเปิดโชคเปิดดวงนะครับ ผู้ใด บ่มีโชคบ่มีลาภนะครับ ไปเปิดโชคเปิดดวงเอาโชคเอาลาภเด้อครับเด้อพี่น้อง FC ครับ เฮาก็จะได้มีโชคมีลาภแล้วก็ สิได้เฮงๆปังๆนะครับพี่น้อง FC เอาครับเซียนนาดีเดินทางเข้าไปหาครูบาก่อนนะครับพี่น้อง FC ไปฮอดครูบา เพิ่นก็สิเริ่มทำพิธีเนาะครับเนาะส่ง รายชื่อเขียนรายชื่อวันเดือนปีเกิดให้ครูบาเพิ่นก็สิสวดให้นะครับ สวดให้แล้วนะครับก็อาบน้ำมนต์พร้อมนะครับ ส่วน FC ท่านใดอยากเฮ็ดเปิดโชคเปิดดวงก็รายชื่อนะครับเพิ่นสวดแล้วเพิ่นก็ สิสิดน้ำมนต์ใส่ รายชื่อวันเดือนปีเกิดให้นะครับพี่น้อง FC ก็ถือว่าสะเดาะเคราะห์ไปนำนะครับ ต่อ โชคต่อชะตาต่อดวงนะครับ ครับเจ้าหน้าที่ก็เดินทางเข้าไปหาครูบาก่อนครับพี่น้อง FC เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง นำกันเนาะเพราะว่ารอบที่แล้วนะครับเนาะรอบที่แล้ว ครูบาเพิ่นส่งตัวเลขมาแต่เซียนนาดีบ่ได้ลง YouTube นะครับ เป็นเลขให้น้ำมนต์นะครับที่เพิ่นสวดให้เราเอามาอาบ น้ำมนต์นะครับพี่น้อง FC เอาไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง FC
รักขันตุโสติงกัสสันตุเทวตากตา นะโมเมพุทธเตสารัตนเตยธัมมิกาเตสวสีเทวสีเทวานารายปรเมสุราสีเทวมาจาอินทาจาจตุโลกาคัมภีรากาสัมพุทธาภูตุงคังคาจาสนามชายปสิทธิภวันตุเตสยสยธรณีธรณีอุตติอุตตินาตินาติสยสยละคนละตนในสายนิรายเสนาเมนุราชนภนรสีสยสยคัมภีรโสปินาคีนานาคีปิจาตุปุตการีสยสยทุนิมิตาโลกีสยสยสิกีสุดานานัมกาซาสยสยวุนุนัมกยาตาสยสยจำปาตินาลกุตคันโคนสยสยสะพล นตุลงสุกระภูทรงสีหาเปียตติปาสยสยาวรุณมกยาตาสิตเสนารีปุณสุตินรดีสยสยสุขาสุขาชีวีสยสยธรณีตะเลสทาสย สยสยธรณีสตินสทาสยสยมังคณาดัญญาภวเกสยสยวรุณยเกสยสยรกเสสุรภูเตชาสยสยภูเมนตกนะสยสยราชาจิราชาชัยสยสยปตวิงสัพพังสยสยอรหันตาปเจกาพุทธสาสวังสยสยมเหสุโร หะโรหะรินเทวา ชยชยภุมมาสุรโข ชยชยราโควิรุฬโกวิรูปโขจันติมาราวินโทจาเวนเตโยจากุเวโรวโนโรปิจากิวายโยจาปาจุนโหกุมารโรอัทรตโกทาสมหาเทวาสิทธิวาสาวกาสยรามโมภวันตุเตสยธัมโมจาสังโฆจาปะโรจาสยกังเอเตนะสยเตเสนะสยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะหนตุโนสยมังคลังสโยปิพุทธมโตยมาจปาพิมโตปราชโยโกสยโพธิปันเตปโมทิตาชัยยถาภุมกนะ มเหสิโนสโยปิพุทธสริมโตยมาจปาพิมโตปราชโยโกสยโพธิมันเตปโมทิตาชัยยถาอินทกนามเหสิโนสโยปิพุทธสัสริมโตยมาจปาวิมโตปราชโยโกสยโพธิมันเตปโมทิตาชัยยถาเทวกนามเหสิโนสโยปิพุทธริมโตยมาจปาวิมโตปราชโยโกสยโพธิมันเตปโมทิตาชัยยถาสุปันปกนามเหสิโนสโยปิพุทธริมโตยมาจปาวิมโต ปราชโยโกสยโพธิมันเตปโมทิตาชัยยถา นาคคณามเหสิโนสโยปีพุทธมโตยมาจปาวิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยถา สลัมมกนามเหสิโนสยันโตปริยามุเรสกายนันติวัตโนเอวเมวะสยโยนตุสยโสเสมังคะเรปริสปังเกสิเสปทาวิโปกะเรอภิเสเกสัพพุทธานังกปโตปโมทติสุนักันตัง สุมังคลังสุปาปตังสุมุติตังสุขโนสุมุโตเจสุยิตังโหจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวารบันตเตปทักขิเนเตอัตตระโทสุขิโตวิรุฬโหพุทธศาสเนอโรโค สุขิโตหนตุสหสเพหิยติปิ สุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทานิอธิกตาธิกายุกาสถาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทาลกันตุสัพพสันตานังลกันตุสินาสาสนังยากาจิปัตตวะเตสังสพเพปุเรนตุ มโนยถายุตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรหกาโลกาจุปัตตวะเตสังนิวานันตุจัสสาพรังกายสุขังจิตตสุขังอรหันตุ วันตุสามังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวทาโสติภวันตุเตตุสามังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะตาโสติภวันตุเตตุสามังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะตาโสติภวันตุเต มาเป็นดอกเลข
ไม่เป็นเลข
บ่ได้เอาให้เป็นเลข ก็จับแยกออกตลอดแล้วที่เป็นเลขอ่ะ ตัวอยู่จอมเขาเป็นเราหลวงอาโปเปลเปงโอมสิทธิสโหมสังฆังสิทธิอุรกังนำออกบ่อซึมไส้ออกมาลายเรือแลจงพะเลียงพ่อแม่และลุงตาจงพะเลียงทาสีทาสาและคอยขาจงพะเลียงสร้างมาและงวงควายยาได้พกเป็นหาจะได้ขาดเขินวังสัพพะกรังนาคียันติก็ยังเต็มดีดังเก่าโอมสิทธิสโหม โอมสะซื่นน้ำไหลลื่นล้นเหนือแผ่นธรณีมาแต่อนุมาสันทีน้ำก็ไหลกอดเกี่ยวเมื่อขัวพระพุทธิคงคาได้มาสีสัวไหลผ่านป่าดงดอนน้ำมาก่อนสื่อว่าพระพุทธคุณไปเป็นหกแก้วมุงคำน้ำที่บ่อทองฟ้องฟาตะกินีปันจนที่น้ำมันนี้ก็มีหาแม่น้ำมันใหญ่หลายสื่อว่าโนมาคงคายมุนาเจราวดีมหิงสาอากรแก้วแก้มคำเดียระดาษหยาดทั่วพื้นซื่นใสงามอันไหลลามมาโดยมูอีแก่และมังกรสอนรอนเป็นที่อยู่เองมูมัดสาพ่อห้อยกูจะหดขิ้งคนและให้ได้เงินและพระได้มามากเหลือหลายทั้งงัวควายเกิดมาพอพันแม่จงกระแบไปหอที่พระห้องคนใด ให้ได้ดังคำคะนิ่งสัพพะโรคาระงับโยวินาวินาศอุบัติสหายว่าโอมสมปอยกูบ่ว่าสมปอยกูสิวาสมสารากูจะซบใส่สร้างสร้างก็หันหน้าเต้าขึ้นกูจะซบใส่คนคนกะยานกูจะซบใส่ผีผีกะพายกูจะซบใส่มนต์ดำและยาแฝด ยาแฝดสร้างหมู่เสน่ห์ก็หายเบิดซ้ำกูจะซบใส่น้ำน้ำก็เฟื่องฟาดทางว่างกูจะซบใส่ป่าป่าก็พายหนีจากน้ำ กูจะซบใส่ผีสนามผีสนามก็ดวงนี้ฮอดเมืองจีนว่าเมื่อตะวันเที่ยงก็มีหมู่มัดสาสังกยาได้ห้อยนักบ่น้อยก็มาอยู่อาศัยน้ำไหลไปทั่วห้อง ไปทั่วจักระชมพู่คนทั้งหลายเห็นก็ยินดีส้มซื่นคนอยู่ในแผ่นพื้นธรณีอาบและหิวหาบเอานี้น้ำมันนี้บ่ฮอนบกเป็นหาดน้ำอันนี้บ่ฮอนขาดแห่งใดสักยามดูใส่งามเวนวิเศษกูจะหดสลงเกตพญาอินทากูจะหดท้าวพญาเสนาอามาตย์ ใจสลาดและองอาจสู่สงครามให้เขาคำพร้อมพังผู้เปียบดังเท้ามโหสถผู้ปรากฏด้วยปัญญาเป็นอำนาจน้ำอันนี้บ่แม่นน้ำซักน้ำใดน้ำอันนี้หากได้มาแต่ปู่พระเจ้าฤาษีกูจะหดขิ้งคนและให้ได้เงินและผาได้มามากเหลือหลายทั้งงัวควายเกิดมาพ่อพันแม่จงก็แผ่ไปหอดที่พระห้องคนใด <coughs> ให้ได้ดังคำคะนิ่งสัพพะโรคาระงับสัพพะพญาระงับโยวินาวินาศอุบัติสหายว่าโอมสมปอยกูว่าสมปอยกูจะว่าสมสาลิกี กูจะซบใส่สร้างสร้างก็เกิดเป็นสร้างเผือกแล้วพายวันกูจะซบใส่มามาก็มาเป็นมาพระราหกกูจะซบใส่ข้วยข้วยก็เกิดมาเป็นข้วยเขาแก้ว กูจะซบใส่ไม้ไม้ก็เกิดเป็นต้นพร้าวและลำตาลกูจะซบใส่สาวสาวก็เข้ามาสู่กูจะซบใส่สู่สู่ก็เข้ามาหาโอมพุทโธมหาพุทโธกูจะซบใส่พญาพญาก็ขึ้นนางแทนแก้วกูจะซบใส่สร้างสร้างก็เข้ามาแทนควยกูจะซบใส่สู่สู่ก็เข้ามาหากูจะซบใส่สวนสวนก็เต็มไปด้วยหมากไม้กูจะซบใส่เทพทันไทยเทพทันไทยก็มาให้พรโอมอินทามหาอินทาให้เจ้าลงมาเอาน้ำพุทธาภิเษกอนันตเนกฝูงเพศและผี ของบดีหายเบิดเกลี้ยงให้เจ้าลงมาเลี้ยงฝูงหมู่ผู้คนสารวนจีใจจงให้แก่กิ่งบางเพิ่นใส่หวานกันหนากูแก่กูสาเพิ่นใส่ยาการกรรมกูแก่กูสาเพิ่นใส่หุ่นฝังห้อยกูแก่กูสาคิงผอมเหลืองเป็นพยาธิอายกูแก่กูสาขอให้ขาดถึงกิ้งกูแก่กูสาเห็นลางหมาและพันเฮากูแก่กูสามีนกเขาห้องกูกับขนกูแก่กูสาของบุคคลตกข้างบ้านกูแก่กูสาเห็นลางงูแต่นอนใจกูแก่กูสานิ่งเขาแดงเป็นเลือดกูแก่กูสากูจะสาเมื่อผู้เขาสั้นกูจะสาเมื่อกำเขาเขียวกูจะปัดจังให้จังให้กระหายกูจะปัดพ่ายพ่ายกระหายสรนังสัพพะเคหังพระตระจิตตะโอมหุรุหุรุสวะหายา โอมนำบกแก้วไหลหลังมา3,000คนกินบ่บก6,000คนกินบ่เสียงกินอิ่มแล้วนำบกแก้วก็ไหลหลังลงมาโอมอุอะหุมะมุนมา อ่ะยกไปพุ่น พัดให้ยัง อันนี้ เดี๋ยวเดียว2 6ได้เอ้ยนี่2ตัวนี้
นี่บ่ครูบา อีกสองอันนี้หกมันบ่
แล้วก็ 6นี่ มันก็แยกกันอยู่ในรังกับเวียนนี่ดี
เอา 26โลดเนาะ
อันเดียวตัวเดียวก็เป็น7
726บ่ เอาสองตัวเหรอครูบา
2ตัวนะ26นะ
26เนาะ
ก็บ่ได้เฮ็ดเอาเลขแต่ละนี้นะ
ครับพี่น้อง FC นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วนะครับ ครูบาเพิ่นเปิดดวงให้ <coughs> เลขน้ำมนต์นะครับพี่น้อง FC งวดที่แล้ว59นะครับแต่เซียนนาดีบ่ได้ขึ้นมาหาครูบาเด้อนะครับ ครับงวดนี้นะครับเลขน้ำมนต์ครูบาเนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่1นะครับ มีนาคม 2567นะครับเซียนนาดีมาเปิดดวงเด้อ เลขน้ำมนต์นะครับพี่น้อง FC 2629นะครับ ครับที่จริงเซียนนาดีเห็นเป็น29แต่ครูบาเห็นเป็น26นะครับก็เลยแผงจากเก้ากับ6เป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็เลยตีเป็น26กับ29นะครับพี่น้อง FC รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มีนาคม2567นะครับ ครับพี่น้อง FC สนใจนะครับ ผู้ใดอยากเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับ ก็ส่งได้ซื้อมาหาเซียนนาดีได้เด้อครับเด้อเปิดโชคเปิดลาภเซียนนาดีก็สิเดินทางมา หาครูบานะครับเพิ่นเป็น ครูบาอาจารย์นะครับมีชื่อเสียงนะครับ เปิดโชคเปิดลาภผู้ใดบ่โชคบ่หมันนะครับส่งรายชื่อมาหาเซียนนาดีแล้วก็ <coughs> จังค่อยสิเอามาเปิดดวงให้พี่น้องเฮานะครับจะเอารายชื่อส่งมาให้ครูบานะครับเนาะ หรือว่าถ้าเซียนนาดีได้เดินทางมา โดยตัวเองนะครับก็จะเอารายชื่อมาส่งครูบาล่ะให้เพิ่นสวดให้นะครับเปิดดวง เปิดโชคเปิดลาภพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันนะครับเด้อกับดุดชุดรัฐบาลไทยนะครับหรือว่าเอาไปจัดลาวก่อนก็ได้พี่น้อง FC ครับแต่ว่าอีกโดนอยู่นะครับเชื่อสิฮอดหวย รัฐบาลไทยครับพี่น้อง FC ก็มีโอกาสมากเนาะมันตอนนี้ออกฮอดวันที่1นะครับ เอาเป็นอันว่ารัฐบาลไทยนะครับ เซียนนาดีมาเปิดดวงนะครับมาทำบุญนำครูบาเพิ่นนะครับ ก็โชคประมาณแล้วก็ ครูบาอาบน้ำมนต์ให้เนาะเฮ็ดน้ำมนต์แล้วก็เอามาอาบน้ำมนต์นะครับแล้วก็ ปล่อยโชคลาภให้พี่ให้น้องนำ FC ทั่วโลกเด้อครับเด้อ เลขน้ำมนต์นะครับ26กับ29สวัสดีครับพี่น้องเฮาโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนครับ